จะให้ผู้ช่วยผมเลือกไพ่มาใบหนึ่ง
นี่
ผมเป็นผู้ช่วยคุณ
ใช่คุณเป็นผู้ช่วยอาไทยเลือกไพ่ให้ผมหน่อยครับ
มา เอ้าอะไร
ใบหนึ่ง
เอาอ๋อ
เดี๋ยวคุณจะได้ช่วยอะไรที่
ผมรู้หน้าผมไม่รู้ใจคุณเลย ทำอะไรไม่รู้
เดี๋ยวคุณจะมีซีนที่พิเศษกว่านั้นอีก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เด็ดเด็ดเด็ด
ให้เขาเลือกไพ่
ผมจะให้อาไทยบอกไพ่มาจากใจเลยเลือกมาใบหนึ่งเลยบอกมาเลย
ไพ่อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้
ใช่
อ้าว
น่าสนใจ
มันเป็นการเลือกจากใจ
อ่ะเอหัวใจ
เอหัวใจนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว
อ่า
ถือเอหัวใจไว้ เดี๋ยวให้อาไทยใส่เข้ามาตรงไหนก็ได้ ใส่เข้ามาตรงไหนก็ได้
เออลึกๆ
ลึกๆทุกคนเห็นนะครับนี่
เห็นครับ
ครับผม
อาไทยใส่เข้ามานะ
ครับ
ผมจะให้ อาร์ม
ครับ
เป็นคนสับไพ่
ไป
แล้วผมล่ะ
เดี๋ยวคุณจะมีซีนที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ผมรอ
ทุกคนจะจืดหมดเลยเวลาคุณเฉิดฉาย
ขอเข้ม
ผมสับได้หมดเลยใช่ไหมครับ
คุณจัดเลยคุณจัด
สับขออย่างนี้อย่าทำให้ผมหล่น
ค่อยๆทำ
โอเคครับ
ไป
ค่อยๆทำ
อ๋อโอ้โหแม่นจริง
โอ้เอาแล้วเอาแล้วโชว์โปโชว์โป
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเว้ยเอาเว้ย
ฉีกไว้วันนี้มาฉีกมาฉีก
น้อง เดี๋ยวผมจะทำให้มันยากขึ้นไปอีก
เอา
ถือแบบนี้ผมจะทำให้มันยากขึ้นไปอีกโดยการผมจะเอา ผ้า สีดำนะครับผมจะให้ดูผ้าก่อนไม่มีอะไรคลุมไพ่ไว้แบบนี้
อ่า
ผมจะเลือกไพ่โดยการที่ผมไม่ใช้มือสัมผัสไพ่ผมจะเลือกไพ่อยู่ข้างนอกผ้า
เฮ้ยแล้วมันมายังไงอ่ะ
เลือกไงอ่ะ
แต่ว่ายังไม่หมดผมจะทำให้มันยากขึ้นกว่านี้อีก
เฮ้ยคุณจะปิดตาผมเหรอในที่สุดผมจะได้มีซีนแล้ว
ใช่ครับ ปิดตาให้ผมหน่อยครับ
โอ
อ๋อ
อ๋อนี่ยืน
เค
เป็นแนวเนี้ย
ครับ
เป็นแนวเนี้ยฮะ
เยี่ยมมาก
มันต้องมีเพิ่มมีอะไรไหมพอแล้วพอแล้ว
แต่ว่ามันยังยากไม่พอ
มันยังยากไม่พอ
ทำไมไม่ทำตั้งแต่ทีแรกเลย
ผมจะให้คุณยูนะฮะ
มันเป็นขยะ
ไม่ใช่ทางนี้
ผมอ๋อเขาปิดตาเขาไม่รู้ไงพี่เอเขาไม่รู้ว่าใคร
โยคุณโย
ยูหมุนตัวผม ให้ผมสับสนหมุนตัวผม
อ๋อคือผมหมุนให้คุณสับสนเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มาเล่นกันหลาย
ไป
ให้เขาลองคิดให้เขาลองคิดให้เขาลองคิด
ตอนนี้นอกจากสับสนแล้วผมรู้สึกเวียนหัว
โอเค
มีกระโถนไหมฮะ
โอเค
ไม่มีนะ
มาน้องหนิงผม
น่า แล้วก็มันเนียนปิดตาจับโดนนู่นนี่ตีปากแตกนะ
พอแล้ว
เออ
อย่านะ
โอ้นั่นน่ะสินะ
หงายท้องนะอย่านะ
งั้นให้ยูจับมือผมไปวางเดี๋ยวผมจะไปจับอย่างอื่น
ได้จับไปวางปึ๊บ
เอาไปวางไว้ที่ผ้านะฮะ
โอเค
เฮ้ยพี่รู้เลยเหรอเป็นเอดส์หัวใจอ่ะ
ผมไม่รู้ผมจะหยิบผ้าออกมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ผมจะหยิบผ้าออกมาก่อนแต่ว่าผ้าเนี่ยมันจะติดไพ่ออกมาใบหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ถ้าผิดนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยเอดส์หัวใจเหรอ
เหลือเชื่อนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมันเด้งขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ